สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรที่3จังหวัดอุดรธานีโดยนางสาวอุษาโทนพลินผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรที่3มอบหมายให้ส่วนสารสนเทศการเกษตรลงพื้นที่สำรวจข้อมูลปริมาณการผลิตข้าวโพดเลี้ยงสัตวรุ่น2ปี2,565-66ซึ่งปลูกในช่วงวันที่1พฤศจิกายน2565 ถึงวันที่28กุมภาพันธ์2566ในพื้นที่จังหวัดเลยหนองบัวลำพูและอุดรธานีผลที่ได้จากการสำรวจในปีพอะปลูก2565-66ทั้ง3จังหวัดพบว่าพื้นที่ปลูกลดลงเนื่องจากปริมาณน้ำไม่เพียงพอในฤดูแล้งจึงมีความเสี่ยงสูงที่ผลผลิตจะเสียหายประกอบกับต้นทุนการผลิตที่สูงขึ้น เกษตรกร,ร,กรจึงหันมาปลูกพืชอื่นที่มีต้นทุนต่ำกว่าและทนแล้งได้ดีกว่าเช่นอ้อยโรงงานผลผลิตต่อไร่ลดลงเนื่องจากฤดูแล้าน,นานกว่าปกติฝนไม่ตกทำให้ข้าวโพดขาดน้ำจะเริ่เติบโตได้ไม่สมบูรณ์ทั้งนี้รายละเอียดข้อมูลที่ได้จากการสำรวจจะนำไปประกอบการพิจารณาจัดทำข้อมูลเอกภาพ เพื่อเสนอคณะทำงานพัฒนาคุณภาพข้อมูลปริมาณการผลิตสินค้าเกษตรด้านพืช mm hmm. เพื่อนำข้อมูลไปใช้ในการวางแผนการพัฒนาหรือส่งเสริมการผลิตข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ให้สอดคล้องกับความต้องการของตลาดต่อไป